เป็น นี่ Laboratory Report จากพญาไท2พอดีว่าเราไปตรวจ ภูมิ เพิ่มเติมเมื่อวันจันทร์หลังจากที่มีการตรวจสุขภาพไปด้วยเลยพ่วงตรวจภูมิไปด้วย การตรวจภูมิเนี้ย ก็คือมีสาเหตุที่อยากตรวจเพราะว่า1เราเป็นโควิดเมื่อเดือนพฤษภาคม แล้วเราหายแล้ว แล้วเราก็ได้รับวัคซีนซึ่งยอมรับว่าเร็วกว่ากำหนด เพราะเราไม่เชื่อผลงานผลวิจัยหรืองานวิจัยใดๆทั้งนั้นเราเชื่อตัวเองวัคซีนคือสิ่งที่เราต้องฉีดเข้าร่างกายตัวเอง เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง เราต้องหาข้อมูลและศึกษาด้วยตัวเองแล้วตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองตัดสินใจฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่1ก่อนกำหนดเพราะกลัวเรื่องการไขว้สูตรวัคซีนของรัฐบาล โอเคนั่นคือสิทธิ์ของเราสิทธิส่วนบุคคลซึ่งก็ไม่ได้มองว่าเป็นการผิดกฎหมาย หลังจากฉีดเข็มที่1เสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคมช่วง กลางกลางเดือนหรือต้นเดือนนี่แหละ ก็ได้รับนัดหมายฉีดแอสตราเข็มที่2เมื่อวันที่14ตุลาคม ผ่านไป14วันคิดว่าภูมิน่าจะพอตรวจเจอแล้วแหละ เมื่อวันที่1พฤศจิกายนเป็นวันแรกที่บริษัทให้ตรวจสุขภาพ เลยตัดสินใจตรวจภูมิเข้าไปด้วยเลย ผลที่ได้ตืดๆอันนี้ชื่อเรานะจ๊ะ Wissarut ส่วนผลที่ได้มาค่ะนี่ ค่าภูมิ 7648.60 positive คือ detect นะจ๊ะคือเรามีภูมิอยู่ 7,600 ซึ่งจากที่คุยกับหมอเนี่ย หมอบอกว่า ตัวภูมิเนี่ยโดยปกติของคนทั่วๆไปจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึงจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นค่าที่แน่นอนที่แบบมีใครสรุปว่ามันจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็โอเคนะที่เฮ้ยเรามีทั้งเชื้อตายในร่างกายตัวเองแล้วก็เรามีทั้ง วัคซีน เป็นแอสตราเซเนกาถึง2เข็ม ก็ถือว่าโอเคนะระดับหนึ่ง แต่ถามว่าสบายใจไหมยังหรอกอยากได้ mRNA อยากได้ mRNA ก็กำลังรอโมเดอร์นาจากพญาไทอยู่เหมือนกันเป็นวัคซีนที่ซื้อเองแล้วก็คงไม่ฉีดเข็ม3ของรัฐบาลเราด้วย ถึงจะเป็นไฟเซอร์ก็คงไม่ฉีด คงจะรอโมเดอร์นาใช้เงินตัวเองซื้อดีกว่า พอมีก็ซื้อไป เนาะ ส่วนเข็ม3ฉีดแล้วจะเป็นยังไง เข็ม4ฉีดแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตรวจภูมิอีกทีหนึ่ง ขอบคุณ ผลตรวจ ภูมิรอบนี้ ขอบคุณการเป็นโควิดที่ทำให้เราดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมมากมากมาก